สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมา unbox อุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวไมค์ Wireless Pro นะครับที่เพิ่งออกมาใหม่ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ของทาง Rode Wireless Pro นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Pro นะครับที่เพิ่งออกมาใหม่ในปี 2023 นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไมค์ Rode Wireless Pro เนี่ยเราจะมา unbox ให้เพื่อนๆกันดูนะครับว่าภายในกล่องให้อะไรบ้างบอกเลยว่าการมาของ Rode Wireless Pro รอบเนี้ยให้ของมาแน่นมากๆแล้วก็จัดเต็มสุดๆเลยนะครับใครที่ต้องการหาซื้อ Rode Wireless Pro นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเทพแกดเจิตนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับเป็นร้าน SNP Market นะครับร้านรับซื้อฝากขายกล้องเลนส์มือ2นะครับใครที่ต้องการหากล้องเลนส์มือ2สามารถติดต่อทางร้านเข้าไปได้นะครับแล้วก็ร้าน OneShot Camera นะครับใครที่ต้องการหาซื้ออุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยขาตั้งหรือว่าไฟต่างๆนะครับเข้าไปดูได้ใน Shopee OneShot Camera นะครับร้านนี้จำหน่ายอุปกรณ์เสริมของกล้องเลนส์มากมายนะครับเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าภายในกล่องของตัว Rode Wireless Pro ตัวนี้มีอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเดี๋ยวเราจะมา unbox ตัว Rode Wireless Pro กันนะครับว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับอันนี้จะเป็นตัวภาพรวมของหน้าตาภายนอกกล่องนะครับภายนอกกล่องเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับสิ่งที่เขาอยู่ในภายนอกกล่องนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามนี้เลยนะครับตัวด้านล่างเขาก็จะซีลตรงนี้มานะครับเป็นสติกเกอร์นะต่อมานะครับพอเราเปิดดูนะครับเราก็จะเจอกับกล่องชั้นในก่อน1ชั้นนะครับอันนี้จะเป็นกล่องชั้นในนะครับ แล้วเราก็สไลด์ออกนะ ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นตัวกล่องชั้นในนะครับเวลาที่เราเปิดกล่องชั้นในมาสิ่งที่เราจะเจอนะครับก็จะมีตัวกล่องข้างในอีก2กล่องนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูที่หลัง แล้วต่อมานะครับก็จะเจอตัวคู่มือที่อยู่ข้างในกล่องนะครับตัวนี้จะเป็นตัวคู่มือของตัว Rode Wireless Pro นะจริงๆมันไม่ใช่คู่มือซะทีเดียวครับมันจะเป็นตัวเหมือนตัวเอกสารบางอย่างนะครับที่อยู่ข้างในกล่องนะแล้วสิ่งที่ให้ถัดมานะครับก็คือจะเป็นตัวนี้เลยสาย USB Type C นะครับเป็น Type C ทั้ง2ฝั่งนะครับของตัว Rode แท้นะตัว Rode แท้เนี่ยเขาจะมีโลโก้สลักไว้ตรงนี้นะครับว่าเขียนว่า Rode สิ่งที่ให้มานะครับเดี๋ยวผมจะเก็บในส่วนนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันนะครับว่าให้อะไรมาอีกบ้างนะในกล่องเนี่ยมันจะมีแค่2กล่องนี้นะครับแล้วก็ตัวสาย Type C นะครับเดี๋ยวดูกล่องแรกนะครับกล่องแรกเวลาเปิดมานะฮะตัวกล่องเนี่ยเขาจะเป็น ตัวออกหนังๆนะตัวซิปเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดขึ้นมาตัวแรกนะครับสิ่งที่เจอ ก็จะมีในส่วนของ ตัวนี้เป็นตัวหนีบไมค์นะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่หนีบไมค์ มีมาให้2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมเรียงไว้ให้ เป็นแม่เหล็กนะถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ เป็นแม่เหล็กสำหรับตัวหนีบไมค์นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะแม่เหล็กมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ แบบนี้เลย แม่เหล็กดูดค่อนข้างแรงนะ อันนี้เป็นตัวแม่เหล็กนะครับสำหรับตัว Rode Pro นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสายสำหรับตัวโทรศัพท์ iPhone นะครับเป็น Lightning to Type C นะครับ ถัดมานะครับเป็น Type C to Type C นะครับสายนี้ ถัดมาอีกนะครับเป็นตัวแจ็คนะครับ แจ็คสีแดงนะครับของตัว Rode แท้ คือตัว Rode รอบนี้ให้ของมาเยอะมากๆครับต่อมาก็จะมีในส่วนของตัวผ้าเช็ดนะครับตัวนี้ ถัดมาอีกก็จะเป็นในส่วนของตัว ฟองน้ำนะครับเอาไว้ใส่ตัวไมค์ลาวาเลียนะครับ แล้วก็จะมีฟองน้ำเหมือนกันใส่ตัวไมค์ลาวาเลียนะครับแล้วก็ตัวที่เก็บสายนะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันครับเป็นไมค์ลาวาเลียนะครับลาวาเลียของตัว Pro ที่ให้มาเป็นลาวาเลียเวอร์ชัน2นะครับให้มาทั้งหมด2เส้นนะครับ ที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อจากนี้นะถัดมานะครับเป็นตัว windshield นะครับตัวนี้ ให้มาบานเลยครับ3ตัว4ตัวนะครับ5ตัวทั้งหมด5ตัวนะ windshield แล้วก็มีตัวนี้ฮะเนี่ยไมค์ Rode Lavalier เวอร์ชัน2นะครับที่ให้มาทั้ง2ตัวนี้นะ เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องสำหรับเก็บ ของทั้งหมดที่เปิดขึ้นมานะครับอันนี้เป็นกล่องแค่เก็บของเฉยๆนะที่ยังไม่ได้เกี่ยวกับตัวไมค์ตัวจริงของเขานะครับต่อมานะก็จะมาดูตัวไมค์ครับและน่าจะเป็นกล่องเก็บไมค์นะครับซึ่งกล่องเก็บไมค์เนี่ยอันนี้คือตัวไมค์ Wireless Pro นะฮะ ซึ่งกล่องเก็บไมค์ตัวนี้ครับมันไม่สามารถที่จะ เก็บพวกไมค์อื่นๆที่อยู่บนนี้ได้นะครับมันสามารถเก็บได้แค่ไมค์ wireless ไร้สายตัวรับแล้วก็ตัวส่งนะครับที่เก็บบนนี้ถ้าจะเอาไว้บนนี้ก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าจากที่ผมดูเนี่ยมันปิดไม่ลง แต่เคสตัวนี้นะครับเป็นตัวกล่องไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะชาร์จไฟไปด้วยในตัวได้นะครับตรงนี้ ใช้ตัวสาย Type C นะครับเป็นการชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมหน้าตาของตัวไมค์ Wireless Pro กันนะครับว่าเป็นยังไงตัวไมค์ Wireless Pro ที่ผมกำลังจะเอาออกมานะครับตอนนี้ตัวแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวใหม่เลยยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไมค์นะ ประมาณนี้นะครับ ในกล่องทั้งหมดนะครับก็จะมีของให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับสิ่งที่เขาให้มาคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัว Rode Wireless Pro เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้จากคลิปนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นของที่อยู่ในกล่องของตัว Rode Wireless Pro ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมาในปี 2023 นี้เพื่อนๆสามารถอ้างอิงจากคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆขอบคุณมากๆครับ